此生与你共喧哗。
ตอนนี้อยู่ที่ Sexy Tea นะคะ เรามาที่นี่บ่อยมากเลย เพราะว่ามันมีสาขาเยอะมาก วันนี้สั่งกาแฟทานนะคะ มาลองกาแฟ กาแฟเขาก็จะชื่อหยวนยางนะคะ หยวนยาง เป็นนกชนิดหนึ่งนี่ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์กาแฟใหญ่มาก ยาวมาก ในร้านนะคะก็จะมีของที่ระลึกขายเยอะแยะเลย ไอศครีมก็มี ขนมก็มี ชากาแฟมีครบเลย ของเราใกล้ได้ละ ของเราเป็นแบบร้อน เดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟ มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วกาแฟ มีรูปนกด้วย น่ารักจัง นกยวนยาง ในนี้นะคะจะมีทั้งชาและกาแฟรวมกันนะคะ ที่เขาแนะนำแล้วก็บอกว่าระวังร้อน โอ้ว้าว ข้างในสวยมาก เป็นดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ ลองชิมค่ะ กาแฟผสมชาของที่นี่ ดอกกุ้ยฮวาหอมดอกไม้มาก กลิ่นหอมแบบปังเลยอ่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาขายดี ชาทุกตัวของเขามันหอมแล้วก็อร่อยอ่ะ แล้ว service ดี มีเดี๋ยวก็แจกนู่นแจกนี่ให้ชิมฟรีนะคะ ขนมบ้างเครื่องดื่มบ้างแนะนำของใหม่ๆ แล้วก็มีน้ำร้อนให้กินฟรีด้วย โอ้โห หอมมาก อันนี้เป็นเมล็ดแบบบราซิลนะคะ มันก็จะมีความเข้ม แล้วก็สั่งแบบร้อนกิน หูเลิศ非常好喝เราขึ้นมาที่ชั้น2ของ Sexy Tea นะคะ ดูสิ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ว้าว ปรากฏโหว้าวมาก วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลยไม่ค่อยมีคนนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะ ข้างนอก อันนี้เราอยู่ชั้น2 ชั้น1เมื่อกี้ที่สั่งเครื่องดื่มแล้วก็จะมีของขาย ว้าวมาก พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นบริเวณที่เขาขายของ ไอติมที่เราซื้อเมื่อกี้ โอ้ว้าวมาก
再谈那风华，今生不变这牵挂。
眉黛间为你点一抹朱砂，
流水云间观落花，夕阳下为你写一世天涯，执子手，此一潇洒。
云间七八两鬓白发，岁月阴阳，淋漓共唱着无暇。